ขอให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อย เยี่ยมชมบูธด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรของทางกลุ่มงานการแพทย์แผนไทย และก็การแพทย์ทางเลือกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และก็การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
ที่วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรตำบลบางยอ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางยอ เปิดโครงการและมอบนโยบายแก่ผู้มาร่วมพิธี
แผนไทยและเอากลับมาให้กับพี่น้องในชุมชนของเราวัตถุประสงค์เราแค่นี้เองนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่ายาที่เอามาใช้เนี่ยซึ่งสามารถมาใช้ประกอบอาหารได้
ของมันสามารถทำประโยชน์แล้วเอามาใช้ประโยชน์ต่อเนื่องได้นะครับจนกฎหมายได้แก้แล้วนะครับและสิ่งที่ทำตรงนี้ก็คือ หลักๆเลยอยากเห็นคนในเกาะในคุ้งบางกระเจ้าทั้ง6ตำบลเวลาที่ หลังจากที่เราดำเนินการปลูกวันนี้แล้วนะครับหลังจากนี้ประมาณ5เดือนถึง6เดือนนะครับเราก็ต้องส่งดอก ไปตรวจสารนะครับแล้วส่งให้กรมการแพทย์สกัดเป็นน้ำมันกลับมาที่รพ.สต.บางยอนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในคุ้งบางกระเจ้าทั้งหมดคนที่จะรักษาก็จะมีหมอแผนไทยน้องบิวของเราดูแลพวกท่านนะครับน้ำมันกัญชาที่ท่านจะรับไปนี่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายฟรีนะครับแต่อย่างที่บอกว่าการทำตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็อยากจะเห็นหลายๆที่นะครับถ้าเรานำไปใช้ในสิ่งที่มันถูกต้องมันก็จะมีประโยชน์เราอย่าไปใช้ในสิ่งที่ผิดนะครับการทำตรงนี้เรามีระบบป้องกันมาตรฐานค่อนข้างเยอะนะครับทั้งสแกนนิ้วมือนะครับทั้งมีตู้ตำรวจนะครับคอยตรวจตานะครับแล้วเรามียามกลางคืนนะครับทุกอย่างที่ ในโรงเรือนทั้งหมดจะขึ้นที่ปปส.นะครับมีรายงานบันทึกเทปนะครับ1เดือนนะครับเราต้องเก็บบันทึกทีนึงครับทุก1เดือนปีหนึ่งต้องเก็บข้อมูลไว้เพราะว่าการขอปลูกกัญชาทางการแพทย์เราใบอนุญาตปีต่อปีนะครับแล้วก็เมล็ดกัญชาที่เราได้มาก็120เมล็ดนะครับเราก็ทำให้มันถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายที่กำหนดนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับใครจะนำไปทำจะได้รู้ว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้รับความอนุเคราะห์จากนายอำเภอเก่าครับท่านนายรังสิตจิตดีครับนายโป่งของเราอยู่ด้านท้ายนะครับแกท่านได้นำระบบแอปของตรงนี้มาใช้ซึ่งผมเองอ่ะไปที่ไหนก็ได้จังหวัดไหนนะครับมี Wi-Fi กดโทรศัพท์รดน้ำในโรงซึ่งใครก็เข้าไปไม่ได้นะครับนี่ก็คือความมาตรฐานความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งนะครับซึ่งความปลอดภัยตรงนี้ต้องขอบคุณนายอำเภอจริงๆนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาในโครงการของผมด้วยนะครับนายก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในคุ้งบางกระเจ้าและใกล้เคียงนะครับเมื่อวานก็มาจากสกลนครนะครับท่านรู้ไหมเสียเงินไปตั้ง 4-5 แสนได้แค่จดวิสาหกิจกับไปตรวจประวัติอาชญากรรมที่กองประวัติเนี่ยผมถามไปตรวจทำไมเขาไม่ได้ให้ประธานตรวจเขาให้รพ.สต.ตรวจ